แต่เนี่ยสวยน่ารักเลย
อืม โอ้ยคนนี้ต้องให้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนจ้าเหมือนเดิมนะจ๊ะ นาลิมพุทนีนะกาลิมุทนาลิมยอนอุ้ยเสียงกระดูก ไม่ได้เต้นนานเกินนะ ก็วันนี้ก็กลับมาทำ reaction อีกแล้วนะคะทุกคน ซึ่งก็เป็นการ reaction รายการที่เราเคย reaction ไปแล้วนะคะ นั่นก็คือรายการ Girl Planet เก้าเก้าเก้า ค่ะ ก็ได้ค่ะก็คือเราทำของสัปดาห์แรกไปแล้วก็คือไม่โดนแบนเออใช่แต่ว่าอาจจะแบบบางประเทศอาจจะไม่เห็นคลิปฉันอะไรแบบนี้ก็
อ่าใช่
โอเคยังพอยังได้แบบเมาส์กับทุกคนอยู่นะคะ ซึ่งก็วันนี้ก็เป็นการแข่งขันอีกก็คือรอบเดียวกันแต่ว่ามันตัดมาสองอาทิตย์เนาะก็คือเป็นการรอบแรก ซึ่งวันนี้ก็เป็นการแข่งขันระหว่าง ทีม Fiesta กับทีม The Fifth Season ของ Oh My Girl อะไรแบบนี้เออใช่ก็มาโชว์ข้อไม่ไหวแล้ว ซึ่งฉันก็รอเพราะว่าโบราฉันน่ะที่อยู่เชอรี่บูเลตนั้นนางอยู่ทีม The Fifth Season
อืม
ใช่ อ่ะก็เดี๋ยวอันนี้เราไปเชียร์อีกทีมหนึ่งก็คือทีมที่ร้องเพลง The Fifth Season ของ Oh My Girl ซึ่งอันเนี้ยฉันยกให้เป็นเพลงยากที่สุดของรอบนี้เลยในหมวดของ Girl Group นะบอยแบนด์ฉันไม่รู้ ใช่อันนี้ยากสุดแหละ เรื่อง inner เอยท่าเต้นก็ยากเพราะมันต้องพลิ้วๆเรื่อยๆเต้นให้สวยก็ยากแบบนี้
อืม
high note ก็ไม่ไหวจริงๆ ก็เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ
โอ้ my god แล้วเนี่ย โอ้ my god ชื่อทีม
ตึงตึงตึง
อืม
อุ้ยน้องคนนั้น น้องที่เป็นฝาแฝดฮิจิปุงยะฮิจิปุงยะ
อ่า
มัน costume แกงอะ แต่ costume เพลงก็จะประมาณนี้แหละ อุ้ยน้องแรป
อืม
บอกเลยร้องยากเสียงมันต่ำด้วย
จริงจริงจริง
ไม่ค่อยคุ้นใครนะทีนี้เนาะ
ใช่
ใช่ไวโอลิน แท็กแท็ก
คนนี้คุณคุณนะ
อ่าคนนี้คุ้น คนนี้ด้วยที่ว่านางต้องเสนอตัวเองเป็น leader เพราะแบบในทีมไม่ไม่คุยกันเลยอะไรแบบเนี้ย
มันมันมันไม่ประสานกันวะ
เออ ใช่ แล้วเสียงมันต้องลากยาวด้วยแบบไม่ไม่หายใจไม่กั้นหายไม่แบบเป็นช่วงหายใจอ่ะ
อืม
เออ เออ เสียดายเก็บไม่เต็มเนาะ
อืม
แต่เสียงถึง
เสียงน้องหวานด้วย
กล้องแปลกๆอ่ะ เห็นไหมเก็บไม่เก็บไม่เต็มอ่ะ
อืม
เออกว้างสูง อันนี้เป็นอีกทีมที่แบบน่าสงสารคนนี้สู้มากแต่ว่า เราไม่ค่อยคุ้นหน้าใครเลยเนาะฉันคุ้นอยู่สองคนทีมนี้
ใช่ เนี่ยคนน้องใช่ปะ
ใช่
คนนี้สวยนะเนี่ย
อืม เออ
แต่คอสตูมแกง
ใช่ไหมแกงเขาตุงแกงหนึ่ง แล้วก็ทีมนี้ก็นั่นแหละ ไม่ชอบเลยแบบว่าเหมือนเขา performance แบบไม่ถึงกันแต่ฉันนั้นรู้สึกเห็นดูกันเธอนึกออกไหมเอ็นดูกันเพราะว่าเขาพยายามมันเขาไม่ใช่ไม่แบบไม่ใช่แบบว่าเขาทำเก่งแล้วเขาทำไม่ได้แต่นี่คือมันสู้มากทีแบบ
อืม
ที่แบบว่าต้องแบบว่าไม่ได้มาจากการโดนเลือกอะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่ว่า high note อะ high note ถึงนะตอนตอน high note ตอน part นั้นอะแล้วก็นางจริงนางเป็นแบบเสียสละแทนอะไรแบบนี้นางรับบท vocal เองด้วยรู้สึกว่าเพราะว่าทุกคนในในกลุ่มเงียบหมดเลยอะไรแบบนี้ นะคะก็เดี๋ยวไปดูอีกทีมนึงก็ feel เดียวกันนะเนาะเหมือนอเวนเจอร์ทีมหนึ่งอเวนเจอร์อีกแล้ว ดูทีมนี้ว่าเราจะเป็นอย่างไรเพราะฉันเชียร์โบราไม่ไหวแล้วอดใจเชียร์ไม่ไหวแล้วชื่อทีมว่าอะไรนะสักหน่อยก็แล้วกัน
อูเรียเคชอร์ฉันไม่รู้แปลว่าอะไร
โอเค วี เอ เค ซี อาร์ นะคะ ไปดูก่อนว่าเป็นอย่างไรค่ะไป let's go คือ high note แบบ ปังปังจริงอะนะ หนู
อุ้ย ทำไมคอสตูมมันนี้สวยล่ะ
อ้าว ใช่ไหม
งง
แต่ทำไมให้น้องเปิดอ่ะน้องเสียงแปลกจัง
อืม
ไอ้คนนี้คุณ
โอ้ อ้าว
คนนี้ก็สวยนะ คนนี้สวยจัง
จริง
อุ้ยเสียงดี
จริง
สิคนลุกอุ้ยน้องมาอยู่ทีมนี้เหรอ
อ๋อ
เห็นไหมมีคนแรปแบบเสียงทุ้มด้วย อ่ะ คนนี้ก็น่าคุ้นๆ
น่ารัก
คนนี้สวยอะไม่ทำไมไม่เคยเห็นวะ คนนี้ก็เสียงดีเนาะ เฮ้ยอยู่น่ารักด้วย
จริง
เวลาไม่มาเลย คนเดียวมั้งที่ยังไม่ออกไม่มีท่อนร้องที มาแล้ว
โอ้ยคนนี้ต้องให้
คนนี้ก็ให้แบบดีอะโอ้ยเสียงขาดไปนี่เหรอ
เออ
น้องเขาเพิ่งร้องนี่ หรือเปล่า
ส ตอนที่สองปะ
เขาร้องจำไม่ได้ โบราณนางเสียงนางเอกลักษณ์ด้วยแหละแล้วกูทำไปทำไมนี่
<laughs>
เออ เออมันต้องพันนี้ค่ะมันต้องไม่ขาดแบบนี้เพิ่มเย่ไปด้วยหายลมเหลือ
อืม
เหมือนคนนี้เป็น center เลยอะ รู้สึกได้ part แบบเนียนๆเยอะอยู่ อุ้ย
เอ้ยเอ้ย
คนนี้ก็ดีเสียงดี
ใช่เปิดมาเลย
นี่ก็น่ารักจริง มีอยู่คนนึงเดี๋ยวเราดูก่อนเนี่ยสวยจัง
งามมาก
คุณเอาอย่าหาขึ้น
ไอ้คนยิงดำเนาะ
ทีนี้เสียดายนั้นเสียดายตอนเปิด มันแปลกมากตอนเปิดแบบรู้สึกแบบเฮ้อเลย
อืม
แต่ดีอะ แต่ว่าฉันน่ะขนลุกเพราะว่าฉันนั้นคาดหวังไปแล้วฉันคิดว่าโบราณจะทำไว้ดีอยู่แล้วนึกออกไหมแต่ว่าฉันน่ะขนลุกคนนั้นจริงที่ทัดหัว
อืม
ใช่พอขึ้นนางขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวขอฟังตอนไหนอีกรอบนางขึ้นมาคือฉันขนลุกเลยแบบ คือมันแบบว่าคล้ายกับต้นฉบับมากนะ เหมือนมาก แล้วเก็บ เก็บลูกคอเก็บอะไรครบด้วยนะอ๋อเออนางมาพันนี้มาแค่นี้แหละแหมมาพันนี้ ส่วนฉันคือโอเคเลยทีมนี้แล้วก็
เออ ใช่
แต่ฉันรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่ คนเหมือนคนที่ได้แบบ vocal อันได้ part high note นั้น
อืม
ท่อนน้อยเกิน ฉันว่านะ ท่อนน้อยแบบท่อนเหมือนโบราณโบราณ
อ๋อ
ท่อนนางน้อยเกินอ่ะ ต่อให้แบบว่า
เหมือนมาแค่ high note ใช่ไหมเออ
ใช่แบบต่อให้มี high note แบบซีนจริงๆนั้นแต่มันน้อยเกินแบบน้อยเกินนั้น
อืม
อาจจะต้องมีสักกว่านี้สักนิดนึงนึกออกไหม ใช่
แต่ประสานเสียงเออโอเคเลย
เออโอเคอยู่นะเออโอเคเลยจริง
มีอะไรอีกอะ สวยหลายคนสวยมาก
ใช่สวยจริงบางคนก็ไม่เคยเห็นว่าสวยก็แบบโอ้ยสวยจริงอะไรแบบนี้
อืม
นะคะสำหรับฉันก็ คนถ้าตามความจริงนะ ฉันน้องถ้าน้องคนทัดหูอะสำหรับฉันคือทัดฉันมาก
อ๋อ
แล้วก็คนที่ชายก็สำหรับฉันก็คือ คนที่ฉันบอกว่าเพิ่งเห็นว่าสวยพอฉันเห็นว่านางสวยโอ้ฉันก็เพิ่งเห็นแล้วก็ดูแต่นางเลยค่ะ แต่โบราก็ทำแบบได้ตามที่ฉันคิดไว้อยู่แล้วนึกออกไหมเออใช่ก็ไม่พลาดก็เพราะว่านางเดมาแล้วด้วยอะไรแบบนี้ก็ประทับใจคนที่ฉันเชียร์แบบนี้เออแต่ถ้าชายก็ฉันให้น้องคนที่ทัดหูนี่แหละ
อืมทำได้ดี
ชอบอ่ะเธอชอบคนไหน แต่น้องน้องคนนี้อ่ะที่เป็นฝาแฝดนั้นมาทีก็แบบก็สวยอยู่นะแบบว่า
ชอบไหน อ่ะ สวย
เออนางสวยนั้นดูน่ารักอะไรแบบนี้
ชอบน้องคนนั้นแหละคนที่ ที่เธอบอกว่าเพิ่งเห็นแบบเห็นแล้วสวยหันมาสวยอะเออคนนั้น
อ่าคนเดียวกับฉันเออใช่เออคนนั้นใช่ไหมก็น่าแล้วก็สองทีมก็สำหรับฉันชอบทีมนี้อยู่แล้วมันก็ต้องอยู่แล้วไหมอ่ะเออใช่แต่ว่าก็ไม่ได้แบบนูนทีมนู้นเลยนะเพราะว่าทั้งสองทีมที่ผ่านมาที่
ใช่ เออ
react ก็คือ ดีทั้งคู่แบบพยายามนับถือในความพยายามทั้งคู่อะไรแบบนี้นะคะอ่าก็ยังไงก็ใครที่แบบเชียร์ใครหรือว่าเชียร์ทีมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดกับพวกเราได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะที่ลองดูว่าแบบคิดเห็นกันบ้างอะไรแบบนี้เป็นพันปรือกันบ้างอะไรแบบนี้นะคะก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันดูนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ นานพุทธนานมา นานพุทธนานเออกูเต้นตลอดชีวิต
있잖아 사랑이면 단번에 바로 알 수가.